สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปที่ นำเอาสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมชนิดสามขวัญ เอามาให้ เอฟ ซี ชมนะครับเอามาให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ชมในความเก่าเห็นไหมครับนี่เก่าเก็บนะครับได้มาจาก เจ้าของเก่าอายุเก้าสิบเจ็ดกว่าปีแล้วนะครับนี่คือสิงห์งาแกะ สามขวัญของหลวงพ่อเดิมมีขนาดเท่ากับหัวแม่โป้เราเลยนะครับวิธีบูชานะครับก็ตั้งนะโมสามจบก่อนเสร็จแล้วก็สวดคำบูชาของหลวงพ่อเดิมอิติอรหังสุขโตพุทธสโลหลวงพ่อเดิมนามเตอาจาริโยเมอายสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิ แล้วก็ท่องคาถาบูชาสิงห์นะครับสิงหนาทังสิงหนาทัง ท่องแบบนี้นะครับพุทธคุณนะครับ มหาอำนาจเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี เห็นไหมครับสิงห์เราเนี่ยมี พุทธคุณมากมายรอบด้านเลยนะครับพุทธคุณนี่เหลือหลายเลยนะครับ อันนี้มาในรูปแบบของสิงห์แบบธรรมดาคือไม่ได้ยกขาอะไรเลย นะอันนี้เป็นสิงห์แบบธรรมดาถ้าเป็นสิงห์ตะปบเหยื่อก็จะยกขาหน้า นะครับยกขึ้นเพื่อจะตะครุบเหยื่ออีกทีหนึ่งนะครับเราเรียกว่าสิงห์ตะครุบเหยื่อนะครับ หรือว่าสิงห์ตะปบเหยื่อก็ได้นะครับนี่ทำมาจากงาแกะนะครับ นี่เลยสิงห์สามขวัญของหลวงพ่อเดิมหายากนะครับตัวใหญ่เก่าขนาดนี้หายากนะครับ หายากเลยนะครับมีอยู่ก็เอามาชมพุทธคุณเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี เนี่ยครับพุทธคุณสุดยอดนะครับท่องคาถาบูชาด้วย โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเป็นสิ่งที่เก่าหายากนะครับเก่าเก็บนะครับสิ่งตัวนี้ รักชอบตัวไหนจัดการไปเลยครับโทรมาถามนะครับ นี่คือสิงห์แกะหลวงพ่อเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามตรงที่หน้าจอใต้คลิปมันจะมีคำว่าติดตามนะครับ กดแล้วมันจะมีคำว่าติดตามทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อมีคลิปใหม่ขึ้นมา ท่านก็จะได้เห็นก่อนใครเลยนะครับได้รู้ได้เห็นก่อนใครเพราะว่าคลิปผมนี่ดูแล้วมีประมาณสองร้อยคลิปแน่นอนในอนาคตตอนนี้ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยหกสิบกว่าแล้ว นี่คือสิงห์อาแกะของหลวงพ่อเดิมชนิดสามขวัญหายากลำตัวใหญ่มากขนาดเท่าหัวแม่มือรักตัวไหนบอกมือเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามติดตามนะครับ แล้วก็จะได้ชมได้เห็นในคลิปต่อไปแบบง่ายๆนะครับ นี่คือสิงห์อาแกะของหลวงพ่อเดิมชนิดสามขวัญ ปากนกแก้วนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามมาหน้าจอแล้วมันจะมีคำว่าติดตามนะครับก็จะได้รู้ได้เห็นในคลิปต่อไปขอให้ทุกคน เอฟ ซี โชคดีครับสวัสดีครับ